ค่ะสวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพร้อมกับความสดใสของอากาศนะคะ เมื่อเช้าที่ผ่านมานักเรียนรับประทานอาหารกับอะไรคะ หมูปิ้งหมูปิ้งแสดงว่าซื้อมาแล้วหมูปิ้งต้องเสียบไม้ไหม เสียบไม้เวลาเสียบเสร็จแล้วยังต้องแบบใส่ถุงพลาสติกอีกไหม มีข้าวเหนียวด้วยไหมหมูปิ้งมีข้าวเหนียวไหม แล้วเวลาหนูรับประทานหมูปิ้งเสร็จแล้วไม้กับ อะไรนะถุงพลาสติกที่ใส่หมูปิ้งเด็กๆเอาไว้ที่ไหนคะ ใส่ถังขยะใส่ยังไงใส่ไปส่งเดชเลยหรือว่า แยกก่อน แยกยังไงแยกเดี๋ยวไม้หมูปิ้งกับถุงพลาสติกนี่มันเป็นขยะประเภทอะไร ทั่วไปแล้วไอ้นี่ล่ะ ตอนเช้าตื่นมาล้างหน้าล้างตาแปรงฟัน เกี่ยวข้องกับพวกพลาสติกเยอะไหมตอนเช้าอะ เยอะไหมคะชีวิตเราเกี่ยวข้องไหมคะ มากมายเลยนะคะในตัวเราตอนนี้มีของที่เป็นพลาสติกไหม มีกระดุมเสื้อเป็นไหมคะนักเรียน เป็นนะคะพวกนี้ก็จัดอยู่ในประเภทพลาสติกทีนี้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยที่เราต้องไปเกี่ยวข้องกับพวกพลาสติกซึ่งเป็นสารที่เป็นผลิตภัณฑ์ส่วนหนึ่งของปิโตรเลียมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นความจำเป็นต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้เราที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องวันนี้ครูขออภัยนะคะ ครูเป็นหวัดค่ะครูก็เลยต้องใช้แมสนะคะ แมสเป็นอะไรเนี่ยแมสที่ปิดหน้าเนี่ยคืออะไรคะถังขยะประเภทอะไรคะ ขยะอะไรเนี่ยถ้าทิ้งแล้วเนี่ยเวลาใช้เสร็จแล้วขยะอะไรคะอันตรายเพราะว่ามันสามารถทำให้เกิดอะไรนะคะติดเชื้อได้เยี่ยมเลยนะคะ ถ้างั้นวันนี้เรามาเข้าสู่เรื่องของอะไรคะขยะพร้อมกับมีกิจกรรมต่างๆให้นักเรียนทำนะคะเดี๋ยวครูจะเปิดเพลงให้นักเรียนลองร่วมสนุกทุกคนลุกขึ้นมาเต้นได้เลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะคะ เชียร์เชียร์ค่ะเชียร์ เรียบร้อยนะคะ วันนี้สิ่งที่ครูเตรียมให้ก็คือกิจกรรมนะคะดังต่อไปนี้เนี่ย ครูมีถังให้พวกเราค่ะนักเรียน4ถังพวกเราก็มีกัน4กลุ่มทีนี้เดี๋ยวแต่ละกลุ่มนะคะครูก็จะให้ใบความรู้เพื่อเป็นการแนะนำนักเรียนที่จะ ใช้ในการแยกขยะเกมนี้ชื่อว่าเกม คัดแยกขยะนักเรียนที่อยู่กันตรงนี้นะคะแต่ละกลุ่มเดี๋ยวนักเรียนก็ มาหยิบขยะตัวอย่างจากอะไรคะในกล่องที่ครูมีให้เนี่ยนักเรียนก็หยิบไปคนละ 2-3 ชิ้นแล้วนักเรียนก็หยิบมาใส่ให้มันตรงกับถังที่นักเรียน คิดว่ามันเป็นอะไรคะนักเรียนการแยกให้ถูกประเภทของขยะนะคะขยะเราบอกแล้วขยะมีทั้งหมดกี่ประเภทคะนักเรียนที่เราคุยกันไว้4ประเภทมีอะไรบ้างลูกมีอะไรคะสีเขียวนี่คือขยะ เปียกสีน้ำเงินคือ ค่ะสีเหลืองคือ ขยะรีไซเคิลนั่นคือขยะที่สามารถนำกลับมาแปรรูปแล้วนำกลับมาใช้ได้ใหม่และสุดท้ายขยะสีแดงคืออะไรคะสีก็บอกอยู่แล้ว ขยะอันตรายงั้นเดี๋ยวเด็กๆลองดูนะคะแต่ละกลุ่มมาหยิบไปนะคะ กลุ่มหนึ่ง สักประมาณเท่าไหร่ดี กลุ่มละ20นะคะเพราะในนี้มีอยู่แล้ว100ใบถ้า20ก็ตกแค่ กลุ่มละ4 25ด้วยได้กลุ่มละ25จะได้100พอดีใช่ไหมคะแล้วก็จัดการแยกให้เรียบร้อย แต่ละกลุ่มส่งตัวแทนมาหยิบหรือจะยังไงก็ได้แล้วแต่สะดวกของนักเรียน นะคะ ที่นักเรียนสะดวกหยิบไปเลยเวลาได้ ดีที่สุดก็คือแยกเสร็จก่อนแล้วแถมอะไรคะ ถูกต้องด้วยนะคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนใส่เลขกำกับไว้ในขยะของตัวเองกลุ่มนี้เป็นเลข1นะคะกลุ่ม1เข้าใจไหมคะถ้าเลข1อยู่ในถังขยะใบไหนก็แสดงว่ากลุ่ม1ใส่นี่กลุ่ม2ค่ะอันนั้นกลุ่ม3อันนั้นกลุ่ม4นะคะ หนูหยิบไปนะคะ ทีนี้หลักเกณฑ์ก็คือนักเรียนมีตัวช่วยนะคะนักเรียนมีใบความรู้ที่ครูให้นักเรียนไปแล้วนะคะนักเรียนช่วยกัน ถ้าแต่ละกลุ่มเสร็จแล้วเด็กๆก็เอามาใส่ได้เลยนะคะเอามาใส่ได้เลย ค่ะ ตะกี้กลุ่ม2นะคะกลุ่ม2กลุ่ม2มาใส่อันดับที่1นะคะ แล้วต่อไปก็คือกลุ่ม3ใช่ไหม ใส่ลำดับที่2ถูกไหมคะ ถูกไหมกลุ่ม3ไหม เหลือกลุ่ม1กับกลุ่ม4นะคะ ยังไม่ได้มาใส่ เสร็จหรือยังกลุ่ม1กลุ่ม4แยกเสร็จไหมคะ กลุ่ม1กับกลุ่ม4แยกเสร็จไหมคะเด็กๆ ใส่ให้ตรงนะคะ ดูก่อนนะคะ เยี่ยมอ่ะกลุ่ม 4 ใส่ลำดับที่ 3 นะคะ แล้วก็กลุ่ม 1 ใส่ลำดับที่ 4อันนี้คือ เรื่องของเวลาก่อนนะคะอันนี้เราแข่งขันเรื่องเวลาเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าการคัดแยกของเราถูกต้องหรือไม่นะคะหลักการไม่ยากเพราะว่า ตัวเลขมันจะเป็นตัวกำกับอยู่แล้วว่ามันเป็นขยะของกลุ่มไหนถูกไหมคะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แนวทางการคัดแยกขยะของเราเนี่ย ทำได้อย่างไรบ้างเนี่ย นักเรียนดูนะคะ เขาบอกว่า ขยะที่เราพบเห็นกันอยู่ทั่วไปเนี่ยก็ได้แก่ขยะประเภทอะไรบ้างคะนักเรียน ขยะทั่วไปนะคะ general waste นะคะขยะที่ย่อยสลายได้ยากไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่หรือไม่คุ้มค่ากับการนำไปรีไซเคิลนะคะต่อมาขยะอะไรคะเรียน ขยะอินทรีย์ขยะอินทรีย์ก็พวกผักผลไม้ ของกินเนี่ยข้าวน้ำแกงอะไรนะคะเหลือพวกนี้เราเรียกมันว่า ขยะอินทรีย์นะคะ พวกนี้เน่าเปื่อยง่ายนะคะต่อมาคือขยะอะไรคะ ขยะอะไรคะ ขยะอุตสาหกรรมนะคะ industrial พวกนี้ก็ได้แก่อะไรประเภทที่เราพูดกันเมื่อกี้ก็คือของที่มันเป็นพวกอะไรคะ ถ่านไฟฉาย ใช่ไหมคะขยะอุตสาหกรรมอะ อะไรอีกคะเรียน ที่เป็นแบตเตอรี่พวกนี้ใช่ไหมจะจัดอยู่นี้ไหมแล้วก็ประเภทอะไรคะ ขยะติดเชื้อขยะอันตรายไอ้พวกนี้มาจากที่ไหน โรงพยาบาลถูกไหมคะเรียน